นี่เราจะมารีวิว เฮ้ย ไม่ใช่ มาแกะกล่องนะครับ ITSONAS Power Supply นะฮะ ที่เป็น Aurora นะครับผมสีขาว เห็นว่าถูกดีแล้วก็ถอดปลั๊กถอดสายออกได้นะครับ ดีไม่ดีไม่รู้ครับ 500 วัตต์เอง ก็ลองใช้ดูครับ ถูกดี โอเคครับ ลองแกะกล่องกันเลย แกะแล้วครับผม โอเค มีใบเสร็จช่างมัน นี่ โอเค เดี๋ยวเรายกออกมาดูเลย โอเค แกะออกมาแล้วครับ มาดูด้านหน้าเลย โอเค เขียว Aurora นะครับ น่าจะมาถึงแสงสีเขียว มี RGB Power Supply 80 บอล โอ้ บอลด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าไว้ อะไรต่ำกว่ากัน ช่างมันเถอะ ไม่ได้สนใจ อ๋อ 3 ปี warranty นะครับ แท็บก็เปลี่ยนนำเข้าโดย นี่ โอ้ เป็นบริษัทของเขาเองเลยนะ แถวบ้านเลย โอ้ โอเค โอเค เฮ้ย ใกล้ดิ 500 วัตต์ ตั้ง โอเค นะ น่าจะเป็น in China แหละ แต่ บริษัทเป็นของคนไทยนะ ก็ใช้ได้ อะไรไม่รู้ อ่านเอาเอง 500 วัตต์ ช่างมันเถอะ นอมีหูหิ้วอ่ะ โอ้ my god ด้านนี้เหมือนกัน เอ๊ะ เหมือนกันเลยนี่ เหมือนกันเลย โอเค ด้านข้าง อ๋อ ก็เป็น บวก 12 โวลต์คืออะไร RGB fan พัดลม VGA support PFC active ไม่เข้าใจ เปิด Google ดู Powerful and Relative Run Cool Run Silent ATX version Fan System Support Series ATA Connector with Made Sleeve Fit โอเค อ่านเอง ข้างล่างก็เป็นอย่างนี้ เขาทำแพ็กเกจมาถือว่าใช้ได้นะ เพราะว่า เขาต้องการน่าจะสร้างชื่อเสียงแหละนะคนไทย โอเค อันนี้เหมือนด้านข้างเลยนี่ เหมือนด้านข้างเลย ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ถ่ายไปแล้ว โอเค โอเคเดี๋ยวแกะดู โอเค ก็เปิดมาแล้วนะ วัสดุดีนะ คือแบบ เปิดอะ เปิดดีนะ เงี้ยชวบ แล้วก็มี โฟมก่อน นะ แล้วก็มีใบต่างๆ ด้านซ้ายเป็นอันนี้ ชอบมากเลยสีขาวอ่ะ แต่สายทำไมสีดำ my god ทำไมสายเป็นสีดำ ต้องซื้อสายมาเพิ่มอีกหรือไง สายแยกต่างหาก สายแยกต่างหากโมเหล็กอะไร โอเค ยกเข้ามา มีสายนี้สายนี้ สายนี้ ไม่เห็นละ พอตรงนี้โอเคสายนี้ สายนี้ นี่สายอะไร สาย CPU เหรอ สายการ์ดจอเหรอ อันนี้ก็สาย เหมือนการ์ดจอนะ +1น่าจะเป็นการ์ดจอ อันนี้สาย CPU CC CPU โอเค อันนี้ สายไฟเข้า สายไฟเข้า นี่แหละรวมหลายๆสายสายโมเล็กสาย SATA แล้วสาย20 พินอยู่ไหนอ่ะ ไม่มีเหรอ หรือว่าคือสายนี้ รวมๆกันให้ได้20เหรอ PCIe สาย20 พินอยู่ไหนอะ ไม่ได้ให้มาเลยไง โอ้อยู่นี่เองโอ้20 พินอ๋อสาย 20 พินอยู่กับสาย CPU โอเค ก็หมดแล้ว ที่เหลือก็เป็นโฟม เดี๋ยวเราแค่แงะนี่มาดู โอเค แงะออกมาแล้วครับ เดี๋ยวเราแกะดูเขาก็ห่อกันกระแทกนะ เดี๋ยวแกะออกมาดู โอเค ได้แล้ว เวลาคนถ่ายเนี่ยเขาถ่ายไม่ค่อยครบ ถ่ายเองให้มันครบซะ นี่พัดลมอยู่ด้านนี้นะพัดลมด้านนี้ โอเค มา ไฟเข้าตรงนี้นะไฟเข้า โอเคนี่ไฟเข้ามีสวิตช์เปิดปิด ไฟ220 โวลต์ที่บ้านเรา นะ ก็ของคนไทยทำก็น่าจะเข้าใจคนไทยเนาะ นี่นะ มียี่ห้ออันนี้เป็น RGB มีพัดลมนี้ ดูดอากาศ ด้านข้างเป็นนี่โลโก้มีสีขาวสวยนะ แต่ทำไมตรงนี้สีดำ เอาเหอะ แล้วนี่ครับตัวต่ออยู่ข้างหลัง สติกเกอร์ยังแปะไม่สนิทเลยเนี่ยมาช่วยมันแปะช่วยมันแปะ โอเค รีบประกอบขนาดไหนเนี่ยโอเค แปะมือแล้วเนี่ยดูดิไม่ตรงโอเค แปลว่าอะไร QC โอเค QC แปะผ่าน QC ผ่านเสร็จก็แปะไป นี่ ตัวเสียบนะ นี่วอร์ตีอยู่นี่ ตัว19โอ้โหทำไมเราซื้อ2020อ๋อติ๊กที่2020นี่ ไม่ชัดไม่ชัด เดือนไหนนะเดือนไหนนะ ไม่ได้เขียนช่างมัน โอเคแอดไว้ เราซื้อที่แอดไว้เหรอ โอเค ไม่ชัดอีกแล้วด้านข้างเป็นอย่างนี้นี่ด้านข้าง ด้านล่างเป็นไงด้านล่างโอ้ด้านล่างมีสเปคต่างๆ สเปคต่างๆนะ ค่อยๆดูค่อยๆดูกันเอง มีภาษาไทยแม่เจ้า โอ้โหนะ สู้สุดฤทธิ์ครับคนไทยอยากจะขายต้องสู้สุดฤทธิ์เอาคุณภาพดีๆเข้าไปราคาไม่แพง ให้ติดตลาดก่อนอ๋อนี่ใบรับประกันแปะตรงนี้ เดือนไหนวันไหนโอเค โอเคมาเริ่ม การติดตั้งสมมติถ้าเราติดตรงนี้ นี่คือหลังเครื่อง นะ หลังเครื่อง นี่คือเครื่อง ถ้าติดแบบโชว์ ด้านนี้ก็จะไม่มีอะไร เป็นแปะขาวๆ ทำไมเขาไม่เอาโลโก้มาใส่ตรงด้านนี้อ่ะ ทุกครั้งอ่ะทุกเครื่องอ่ะเพราะว่าพัดลมมันต้องดูดจากข้างล่างไง นี่คือข้างหลัง นี่คือคอมต่อเข้าไปในคอม ต่อสายไฟเข้าคอมใช่ไหม พัดลมดูดข้างล่าง ตรงนี้ต้องทำเป็นรูปสวยๆสิรูปสวยๆเขาเอาไว้โชว์ไงเพราะว่าเป็นยี่ห้ออะไรรุ่นไหนอะไรยังไง เขาจะโชว์ด้านนี้โอ้โห แล้วอย่างนี้จะโชว์ยังไง ติดอย่างนี้เหรอ นี่ด้านหลัง โชว์ข้างๆสำหรับพวก เมน เคสที่ไม่มีกล่องอะไรเงี้ยเหรอโชว์ไฟโชว์อะไรให้คนอื่นดู ก็ได้นะแต่ว่า สมัยนี้เคสมันต้องคว่ำไงหน้าจอพัดลมต้องคว่ำไง ทำไมไม่ทำด้านนี้ มันเปลืองค่าพิมพ์หรือเปล่า เนี่ยเราซื้อมา ซื้อเคสสีขาวมาเลยเนี่ย ใส่เนี่ยอุตส่าห์เอาเจาะรูไว้โชว์เนี่ย มันจะมีรูไว้โชว์เคสสีขาว ใช่ไหม แล้วมันต้องคว่ำไง มันต้องคว่ำ แล้วมันจะโชว์ยังไง ก็เห็นขาวๆโอ้ ข้างบนสีดำโอ้ หรือจับหงายซะแม่งดูอากาศดูจากข้างบนลงไปโชว์ไฟเลยโชว์ปลาไปเลย อยู่ข้างหลังเนี่ย เอาอย่างนั้นไปเลย อุตส่าห์ซื้อเคสสีขาวเนาะ แต่โอเคสีพาน สีเกตสีลายเดียวกันหรือเปล่า ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคครับจบการ แกะกล่องแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวต้องรีวิวอะไรค่อยตอนประกอบค่อยดูอีกทีหนึ่ง นะครับ บ๊ายบาย ตุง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 